สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับคุณปิ๊กกวินเขาบอกที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดอยากให้เฮียหนูมาลิ้มลองครับแม่มันพลาดได้ซะที่ไหนละเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาเลยครับ เอ๊ะมันชื่อร้านอะไรนะคุณปิ๊กกวินร้านเนี้ย
เตี๋ยวกับฟาร์ม
เตี๋ยวกับฟาร์มนะครับนี่ฟาร์มนะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะเด็ดจริงเหมือนที่คุณปิ๊กกวินเขาเล่าไหมไปเดี๋ยวตามไปนะนี่ตอนนี้เราอยู่กันตรงแยกอะไรเนี่ยอ๋อมาอยู่แถวหน้าวัดหุบกระทิงใช่ไหม
ใช่
อ่าเรามาเจอป้ายวัดหุบกระทิงแล้วโอเคติดไฟแดงเดี๋ยวไปดูนะ มาแล้วครับเพื่อนๆชามแรก นี่ดู มันสุดยอดอ่ะนี่ดูเนื้อเปื่อยโอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเต็มๆเออชามนี้สี่สิบห้าบาทนี่
อันนี้น่องลายปะ
ชิ้นเอ็นเนื้อ โอ้โหเป็นไงเป็นไงนี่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 มีนี่เรียกอะไรนะผ้าขี้ริ้วใช่ไหม
ยืมเช็ดมือหน่อยดิ
ฮะ
ยืมเช็ดมือหน่อย
ไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวมายืมใช้มือได้ไงเล่าคุณปิ๊ก นี่มาอย่างนี้โอ้โหนี่ให้ดูดิ
เอ็นเอ็น
สี่สิบห้าบาทเอ็นนุ่มๆเอ็นนุ่มๆไอ้ยะ เดี๋ยวมาชิมน้ำมันก่อนเลย ร้านเปิดใหม่ด้วย ชิมน้ำชิมน้ำเป็นยังไงบ้าง อือหือ กำลังอร่อยหวานหวานเค็มๆอืมเดี๋ยวปรุงหน่อย พริกใส่เข้าไป นี่น้ำส้มโอ้โหน้ำส้มนี่ก็น่าทานมากนะเพื่อนๆดูน้ำส้มดิ ไม่ธรรมดาน้ำส้มนี้ไม่ธรรมดาใส่เข้าไป น้ำส้ม ใส่พริกไปละ คนให้เข้ากัน ชิมดิครับ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวกำลังดี ไม่ต้องนิดมาก เนื้อเปื่อยก่อนเลยครับนี่เนื้อน่องลายใช่มั้งใช่ไหมเนื้อน่องลายไหมเนี่ย
น่องลาย
ละลายในปากเลย
น้ำแข็งเหรอ
อืม เนื้อเปื่อยนี่แหละพอใส่ปากกินละลายในปากเลยไม่ได้ละลายที่อื่น อร่อยอร่อย โอ้พี่เขาก็รีบ ชามสองครับเพื่อนชามสองนี่อร่อยต้องเบิ้ลน่ะนี่เหมือนเดิมเลยนี่เหมือนเดิม อร่อยต้องเบิ้ลชามสองนี่เดี๋ยวเมื่อกี้ครับพี่แม่ค้าเขาบอกว่าไงไหมที่นี่นอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะเด็ดแล้วนี่ อะไรนะเนี่ยแคบหมูสิบสองบาท เด็ดเหมือนกัน ถามสองแล้วถามสองแล้ว เนาะเดี๋ยวหาโกหกเนี่ยดูดิ ชามสองแล้วเนี่ยมันต้องพูดพร่ำทำเพลง อร่อยบอกต่อเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เต้าหู้ยี้ครับเพราะความหิวรอบนี้ลองใส่เต้าหู้ยี้สักหน่อย พี่ใส่เต้าหู้ยี้จะอร่อยขึ้นไหมเนี่ย นี่ confirm จากเจ้าของร้านเลยใส่เต้าหู้ เต้าหู้ยี้อร่อยขึ้น เดี๋ยวลองดูอร่อยขึ้นจริงไหม ชามนี้ใส่เต้าหู้ยี้ชามที่แล้วไม่ได้ใส่มาดูนี้ระหว่างใส่เต้าหู้ยี้กับไม่ใส่เต้าหู้ยี้ น้ำซุปมันไหนมันจะเด็ดกว่ากันไม่รอช้านี่ น้ำซุปถ้วยนี้ใส่เต้าหู้ยี้ อืมเฮ้ย อร่อย อร่อยกว่าไม่ใส่นะเนี่ยแต่แล้วความชอบนะแต่ผมชอบใส่แบบเต้าหู้ยี้มากกว่า แต่รู้สึกว่าต้องเพิ่มอีกหน่อยต้องเพิ่มอีกหน่อยโอ้โห เต้าหู้ยี้ ใส่พริกอีกหน่อยครับเพื่อนๆ ใส่เข้าไปนี่ ร้านเด็ดบ้านโป่งอยู่แถวไหนนะเนี่ย วัดอะไรนะ
วัดหุบกระทิง
วัดหุบกระทิงเพื่อนๆมีโอกาสเข้ามา search มาเลยเตี๋ยวแอนฟาร์ม
อ่า
ฟาร์มกับเตี๋ยวอ๋อไม่ได้เตี๋ยวแอนฟาร์มนะฟาร์มกับเตี๋ยวดูที่มากินของเขาหมดไปชามแล้วชื่อร้านยังจำไม่ได้เลย ความหิวความหิวนี่ อย่าลืมนะ search นะฟาร์มกับเตี๋ยวไม่ได้เตี๋ยวกับฟาร์มเดี๋ยวจะไปผิดร้านฟินจริงๆเพื่อนๆฟาร์มกับเตี๋ยวที่บ้านโป่งโอ้โหเนื้อนี่สุดพรีเมียมละลายในปากไม่ว่าจะเนื้อน่องลายก็ดีไม่ว่าจะเป็นเอ็นแก้วนี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยกินไปมีแต่ความฟินยังไงครับใครผ่านมาแถวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่ร้านฟาร์มกระเตี๋ยว ช่อง Jaiyen Family โดยหนูวังเวงการันตีเลยว่าอร่อยจริง